โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาให้ดูนะคะ เสริมร่องแก้มครบหนึ่งเดือนนะคะ นี่นะคะ ยิ้มไหนตัวเองลองยิ้มหน่อยสิ ยิ้มเยอะๆเลย เห็นไหมคะว่ายิ้มได้ปกตินะคะ นี่จ้ะ แล้วเวลาไม่ยิ้มก็ไม่เห็นขอบไม่เห็นอะไรนะคะ ชอบไหมคะทำไปครบหนึ่งเดือนแล้ว
ชอบค่ะ
ชอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณหมอมือเบาไหมคะตอนทำ
มือเบาค่ะ
แผลหายไวไหมจ๊ะ
หายไวค่ะ ประมาณ อ่า หกวันก็ยุบแล้วค่ะ ไม่บวมแล้ว
โอเค เพราะว่าคุณหมอเปิดแผลในปากเนาะ แผลจะเหมือนแบบเล็กเล็กเท่าแผลร้อนในเลยอะ่ะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะสำหรับลูกค้าหลายๆคนที่ทักมาขอรีวิวร่องแก้มในแชทนะคะ แล้วกังวลว่าหลังทำไปจะเป็นก้อนจะเห็นขอบจะเห็นอะไรรอยต่อของซิลิโคนดูใกล้ๆเลยนะคะว่าอันนี้นะคะ ไม่เห็นนะจ๊ะ ไม่เห็นจ้า เดี๋ยวให้ดูรูปก่อนทำของลูกค้านะคะว่าก่อนทำเนี่ยร่องแก้มเยอะประมาณไหนเนาะ นี่จ้า
อันนี้คือตอนไม่ยิ้มนะคะ
อันนี้ตอนไม่ยิ้มค่ะ
ก็อันนี้จะเป็นตอนยิ้มค่ะ
นี่ สังเกตตรงนี้นะคะ จะเป็นร่องเลย แล้วดูปัจจุบันจ้า
ใช่ค่ะ
ยิ้มเยอะๆโชว์ไปหนึ่ง บางลงตื้นขึ้นเยอะ
ใช่ค่ะรู้สึกว่าร่องแก้มตื้นขึ้นเยอะเลยค่ะ
เวลายิ้มเป็นยังไงไหมคะ รู้สึกเคืองๆไหมคะ
ไม่ไม่เคืองนะคะ ก็รู้สึกแบบปกติมาก
ปกติ
ใช่ค่ะ
ใช่ โอเคค่ะ เพราะว่าคุณหมอนะคะ ใช้เทคนิคเสริมใต้กล้ามเนื้อนะคะ จะไม่เห็นขอบนะคะ แล้วก็ซิลิโคนจะยึดเกาะติดไม่สามารถขยับได้เนาะ นี่เลยจ้ะสำหรับลูกค้านะคะ คนไหนนะคะ ที่สนใจอยากเสริมซิลิโคนร่องแก้มนะคะ มีปัญหาช่วงร่องแก้มแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปเติมฟิลเลอร์ ไปเติมไขมันไม่อยากเสียเงินซ้ำๆหลายๆรอบ แนะนำเสริมรอบเดียวจบเลยจ้า อันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักได้ทักเอ่อทักแชทมาได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ยา หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับเสริมร่องแก้มเนาะ ใช้เวลาทำประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะคะ แผลเล็กไม่เจ็บเลยจ้า น้อง confirm นะคะ อันนี้หนึ่งเดือนแล้วสวยมากๆ ดูไม่ออกเลยว่าทำมา <laughs> โอเคค่ะ วันนี้น้องมา follow up ครบหนึ่งเดือนนะคะ เดี๋ยวให้น้องกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนเนาะสำหรับลูกค้าคนไหนที่เพิ่งเข้ามาสามารถดูย้อนหลังได้นะคะ สนใจโปรเสริมร่องแก้มทักแชทแอดมินมาได้เลยจ้า วันนี้ยูนิคอร์นคลินิกไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>